สบาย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 ดี บายพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ถ่ายคลิปมาก็เฮาโอ้ยเบิ่ง เอาแหละทุกคนข่าวเรื่องบ่ต้องสนนะหมา เบิ่งเฮาอยู่บ่วะเส แล้วมื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะตามที่ว่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามเฮาได้คอมเมนต์เข้ามาอยากเห็นเฮือนเฮาเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็ บอกกันเลยยับมาพี่ ก่อนอื่นเฮาก็บอกกันเลยเนาะเฮาก็เป็นคนธรรมดาสามัญธรรมดาที่ว่าหน้าตาดีคนหนึ่งเออแต่มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวเฮือนเฮานี่ แม่นเลยหลังเฮือนเฮานี่ทางหลังทางหลังเฮานี่ก็เป็นเฮือนเฮาเอง ไปเดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวให้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็น หลังเฮือนของเฮาเองเนาะ ดินเฮือนเฮาก็ ประมาณสิบเอ็ดคูณยี่สิบห้า บอนคอกนี่ก็ น่าจะในอนาคตน่าจะเฮ็ดเป็นห้องทรงโมเดิร์นเนาะ นี่ประมาณตัวนี้เลย กว้างประมาณนี้เนาะ หลังเฮือนเฮาก็ นี่ ประมาณนี้เลยเพราะว่ามันก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วพอข่อยหาเงินผู้เดียวเฮ็ดเฮือนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ดินทรายที่ว่ากำลังหากระถมแล้วนะ หากระถมแล้ววาง สองสามมื้อขึ้นหลังนี่นะ หลังเฮือนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแบบว่า เป็นภาพ คักๆหน่อย กำลังเฮ็ดเกาะออกมาเพื่อเฮ็ดหลังคา อันนี้ก็เป็นไม้ที่ว่าเฮ็ดตอกหลังคากับสังกะสีเนาะ เข้ามาภายในก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ในอนาคตคิดไว้ว่าพื้นเฮือนนี่ก็น่าจะปูเพดาน เฮ้บ่แม่น พื้นเฮือนนี่ก็น่าจะติดกะโหลเนาะแล้วก็ หลังคานี่ก็น่าจะใส่เพดาน คอยถ้าประมาณในอนาคตประมาณข้อยเรียนจบก็ ไปหาเฮ็ด เวียกมาเฮ็ดต่อเนาะ นี่เป็นไม้กำลังเฮ็ด เฮือนอ่ากำลังเฮ็ดหลังคาออกทางหน้าหน่อยหนึ่ง ทุกคนคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบแชร์ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งถ้าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยังก็ คอมเมนต์กันได้เนาะ เดี๋ยวคลิปใหม่สิมาลงอีกมื้อวันเสาร์ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ได้เลย บ๊ายบาย